ได้อีเมลมาจากลูกค้า ลูกค้าบอกว่าให้เราเสนอราคาแบบ FOB แล้วการเสนอราคาแบบ FOB คืออะไรมาดูกัน ผมอยากเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับ เวลามีคนมาออเดอร์สินค้าคุณจากที่โรงงานคุณเนี่ย แล้วคุณจะต้องเอาสินค้าไปส่งที่บริษัทเขาหรือที่โรงงานเขา คุณคิดค่าขนส่งกับเขาหรือเปล่า ถ้าคุณคิดค่าขนส่งกับเขา นั่นแหละครับ เป็นราคา FOB ที่คุณจะคิดค่าขนส่งเขา แต่คำว่า FOB จริงๆ มันหมายถึง Free on board อืมซึ่งเรานำสินค้าไปส่งที่ท่าเรือหรือสนามบินให้กับลูกค้าของเรา ถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายในการนำส่งสินค้าจากโรงงานของคุณไปที่ท่าเรือ คุณก็คิดค่าขนส่งนั้นนะรวมกับค่าสินค้าคุณไป แล้วคุณก็นำเสนอราคาทั้งหมดเนี่ยเป็นก้อนเดียวเสนอให้กับลูกค้าไปครับ นั่นแหละครับ มันคือการเสนอราคาแบบ FOB ซึ่งถ้าคุณใช้บริการกับ SME Shipping อยู่แล้ว การที่ลูกค้าของคุณต้องการให้คุณเสนอราคาแบบ FOB ทาง SME Shipping เราไปรับสินค้าให้คุณฟรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องรวมค่าใช้จ่ายในการไปส่งถึงท่ากับลูกค้า คุณก็แจ้งลูกค้าไปเลยในราคาที่คุณขาย แล้วเราก็ไปรับให้ เราก็ไปส่งให้คุณครับ ซึ่งคุณก็เสนอราคา FOB แบบไม่ต้องรวมค่าขนส่งไปก็ได้นะครับ และหากต้องการส่งสินค้าครั้งต่อไป อย่าลืมติดต่อ SME Shipping มานะครับ
ส่งง่ายให้เราช่วย ติดต่อ SME ชิปปิ้ง